เหรียญกาญจนาภิเษกฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปีพ.ศ. 2539 เนื้อทองเหลือง เหรียญแบบนี้มีคนประกาศรับซื้อให้ราคาเหรียญละ 30,000 บาทจริงไหม ไปหาความจริงกัน ไป ก่อนหนึ่งก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับ ทุกคนเลยนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ channel ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ ผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ใช่พ่อค้าย้ำเสมอ ผมเป็นช่องรีวิวแล้วก็ช่องหาความจริง ถ้าคนไหนที่ดูคลิปไม่จบ ผมอาจจะไม่ตอบนะครับ ทั้งๆที่ในคลิปผมก็บอกไปแล้ว รายละเอียดทุกอย่างอุตส่าห์แบบ พูดไวที่สุดแล้วแบบไม่ล้ำดีล้ำไรก็ยังจะขายหรือไม่ก็บอกบางคนก็มาว่าซื้อจริงหรือเปล่าหลอกลวงบ้างอะไรบ้างมั่วไปหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นคอมเมนต์อันไหนที่แบบไร้สาระผมจะไม่ตอบนะครับผมจะตอบแต่คอมเมนต์ที่มันสั้นๆนะครับ โอเคนะครับผมเข้าเรื่องเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะผมจะมารีวิวเหรียญกาญจนานะครับผมก็จะไม่มีตัวเลขบอกนะครับ หมายถึงว่าหน้าเหรียญเขาไม่มีราคาหน้าเหรียญบอกนะครับผม ก็จะเป็นเหรียญกาญจนาภิเษกนี่แหละครับ ไม่มีตัวเลขนะครับผม ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ ขออนุญาตพูดหน่อยนะครับ ผมเป็นมือใหม่นะครับผมไม่ใช่เซียน ผมไม่ใช่อาจารย์ ผมเป็นนักสะสมมือใหม่ แล้วก็ช่องปลอมทั้งหลายเขาซื้อจริงไม่จริงอ่ะผมก็มารีวิวให้แค่นั้นเอง ผมก็ไม่ได้เก่งแต่อย่างใดนะครับผม เพราะอะไรถึงผมต้องออกมาพูด ก่อนหน้านี้ผมคิดก่อนที่จะมาทำช่อง YouTube อ่ะก่อนที่จะมาทำช่อง YouTube นะผมคิดจะอยากจะขายเหรียญผมตามดูหลายช่องมากเลยนะครับผมสุดท้ายแล้วไม่มีช่องไหนรับซื้อหรอกครับ ช่องที่เขารับซื้อก็มีนะครับผม ก็มันก็มีราคาเกินหน้าเหรียญไม่เท่าไหร่เองนะครับผมเป็นหมื่นเป็นแสนนี่มันโอ้มันไม่ใช่นะครับผมเพราะฉะนั้นเราไม่อยากจะพูดเยอะนะฮะโอเคนะครับ เข้าเรื่องเลยนะฮะ แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับผมไม่ใช่เซียนนะครับผมโอเคนะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับผมฉลองสิริราชสมบัติครบ50 ปีกาญจนาภิเษกนะครับผม รัชกาลที่ 9 นะฮะ ปีพ.ศ. 2539 ก็ด้านหลังก็จะเป็นช้างชนช้างนะครับผมก็จะมีเลข50มีแค่นี้เองครับ ปกติเขาจะมีแบบ1สตังค์กาญจนา5สตังค์10สตังค์กาญจนาภิเษก10บาทกาญจนาภิเษก5บาทกาญจนาภิเษกใช่ไหมครับส่วนอันนี้มันเป็นเหรียญใหญ่ใช่ไหมครับมันไม่มีเลขบอกนะครับผมแต่ว่าผมเห็นหลายที่หลายคนนะฮะที่บอกว่า 30,000 บาทมันไม่จริงนะครับผม ถ้าเป็นทองคำก็อาจจะจริงอยู่นะครับผมแต่ว่าผมว่าเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าเป็นเหรียญที่อยู่ในมือผมก็อาจจะไม่มีราคาหรอกครับปกติทั่วไปนะครับผมมีราคาแบบยังไงอ่ะ เกินหน้าเหรียญไม่กี่บาทหรอกครับประมาณนี้นะฮะ ราคานี่ผมจะบอกว่าผมก็ไม่ได้รู้ 100% นะครับผมก็ผมพูดเผื่อไว้นะฮะ บางคนก็เข้ามาบอกว่าไม่ถึง 20-30 เหรียญ มูลค่าก็ 20-30 แล้วเหรียญ10 บาทที่เล็กนะครับผมอาจจะไม่ถึงหลักร้อยหลักพันแต่ก็ยังไงก็เกินหน้าเหรียญ 20-30 ถึงแน่นอนครับบางคนเขาบอกว่าเหรียญ10 บาทเดี๋ยวเหรียญ10 บาทที่เล็กๆแบบนี้ เหรียญ10 บาทที่ลึกๆแบบนี้เขาบอกว่าไม่ถึง20 บาทนั่นนะผมก็ไม่ค่อยอยากจะตอบนะครับ โอเคนะครับทุกคนนะครับเอาเป็นว่าราคา 30,000 บาทไม่จริงนะครับผม คือผมไม่ได้ศึกษาเรื่องอื่นนะครับผมก็อยากทราบว่าคนดูเขาอยากจะขายใช่ไหมฮะ ส่วนใหญ่คอมเมนต์ทำไมถึงผมต้องหาแต่เรื่องราคามาให้คนดูเพราะอะไร ก็มันมีแต่คนเขาเข้ามาขายนะครับผมก็จะได้บอกว่าราคาจริงไม่จริงแค่นั้นเองนะฮะ เรื่องอื่นผมไม่เน้นนะครับผมเรื่องอื่นผมก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะฮะ ส่วนใหญ่ผมจะศึกษาแต่เรื่องราคานะครับผม ก็ตามที่ผมศึกษาไปแล้วก็เรียนรู้ไปนะฮะว่าอันไหนจริงก็คือจริงอันไหนไม่จริงก็คือไม่จริงนะครับผม โอเคนะครับประมาณนี้ครับเอาเป็นว่าราคา 30,000 บาทไม่จริงนะครับผมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับไป โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมขออนุญาตพูดอีกครั้งนะครับทุกคน FC ที่แบบเคารพรักทุกท่านนะครับผมคนที่ชอบผมก็มีนะครับส่วนใหญ่อะ คนที่เข้ามาเนี่ยเขาแบบไม่ใช่ FC หรอกครับเขาก็ไม่ได้ชอบหรอกเขาเข้ามาดูผมแล้วก็เขาเข้ามาขายเผื่อขายได้ใช่ไหมฮะผมรู้นะฮะไม่ใช่ผมไม่รู้นะครับผม แต่อย่างน้อยๆ FC ผมก็มีนะฮะประมาณนี้นะครับช่องผมสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับผม พูดชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ ผมก็ไม่ได้พูดแบบผงผางเลยผมไม่ได้พูดแบบยังไงอะว่าแดกดันคนดูไม่ใช่นะครับผมก็พูดตามหลักความเป็นจริงนะครับผมช่องผมเป็นช่องหาความจริงแล้วก็พูดตรงแค่นั้นเองฮะส่วนใครที่ไม่ชอบแนวนี้ก็เลื่อนผ่านแค่นั้นเองครับง่ายนิดเดียวนะครับผม ผมบอกแล้วไม่ใช่ว่าช่องรับซื้อเหรียญก็ยังเข้ามาเม้นหนึ่งหาว่าผมรับซื้อ จริงๆอะช่องผมไม่เคยรับซื้อเลยนะครับมีแต่ทำไว้ประมาณไม่ถึง10คลิปมั้ง ผมไม่ได้อยากรับซื้อหรอก ช่องปลอมทั้งหลายรับซื้อได้ผมก็รับซื้อได้ใช่ไหมฮะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมแต่ต้องขออภัย FC ที่ ติดตามผมอยู่แล้วนะครับผมขออภัยจริงๆนะครับที่อ่านช้านะครับผมพยายามอ่านให้เสมอนะครับผมคอมเมนต์เข้ามากันได้นะฮะคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับผม ก็ผมว่างวันไหนก็ผมจะตอบกลับให้นะฮะประมาณนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ตกหล่นอะไรไปขาดเหลืออะไรไปก็ต้องขอโทษจริงๆนะครับผมโอเคนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าผมจะมารีวิวเหรียญ10 บาทที่ระลึกนะครับผม เหรียญ10 บาทที่ระลึกครบ80 ปีพ.ศ. 2550นะครับผม ว่ากันว่าราคา 10,000 บาทมันแพงอะไรนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งสั่นไว้เลยนะฮะประมาณนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีทั้งคนเก่าคนใหม่ด้วยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ YouTube Channel ให้ผมด้วยนะฮะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเจอกันใหม่นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วครับไป